วัสดีค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เห็นผักกาดสีนี้ ทำไมมันเป็นสีนี้ก็ไม่รู้ค่ะ ชอบเวลามาหาหมอที่คลินิกนะคะ เวลาเดินผ่านเนี่ย ชอบมองเขาจะปลูกต้นแว่นแก้วไว้ตรงนั้น แต่วันนี้ไม่งามค่ะ ที่เห็นครั้งแรกนะงาม นี่ไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ยสีเนี่ย ใครเคยเห็นบ้าง มีดอกแล้วด้วยค่ะ พอดีเจ้าของบ้านเดินมาก็เลยขอถ่ายวิดีโอ เนี่ยสีแปลกมากค่ะ มันเป็นสีเขียวแบบนี้มีใครเคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้ มันสีสวยมากค่ะ เป็นคนจีนนะคะ อันนี้ต้นหอมใหญ่ นั่นน่าจะเป็นแตงกวาค่ะ ส่วนอันนี้ดูที่เนี่ย อันนี้ผักขมแดงนะ มันเกิดขึ้นมันเอง แต่ว่าอันเล็กๆนี่น่าจะเป็นหวีดค่ะ โอ้ต้นเขียว มันแปลกมากค่ะ Thank you so much. Thank you.